หวัดดีจ้าพี่น้อง ยายดอกไม้สิพามาก่นหนานผักเด้อจ้า ก่นแปลงผัก อันนี้ผักสะระแหน่จ้า สิโกะขุดออกแล้วปลูกใหม่จ้า โอ้ย บักจกข่อยก็บ่มีเนาะ ข่อยก็เอาคาดนี่ล่ะมาก่น โอ้ย พี่น้องเอ้ย เพิ่นว่าขุดออกแล้วปลูกใหม่ รากมันแก่แล้วมันบ่ป่งยอด ยายก็เลยสิขุดออกเฮ็ดใหม่จ้ะ ปื๊ด คือแน่นแท้พี่น้อง มันปลูกโดนหลายเนาะค่ะพี่น้อง ปลูกโดนหลายมันเลยขุดยาก ปื๊ด แน่นคัก สวนผักข่อยก็มีแต่ก้อนหินน้อยค่ะพี่น้อง ก้อนหินน้อยมันหลาย แต่ก่อนน่ะมันมีแต่ก้อนหินใหญ่ๆ ยายก็มาขุดดินแล้วก็เก็บก้อนหินใหญ่ออก เก็บก้อนหินใหญ่ออกแล้วก็แก่ไปถิ่ม ขยะไกลๆ พุ้นเด้พี่น้อง 10 กิโลพุ้นเด้ เก็บก้อนหินไปถิ่ม สวนยายมันมีแต่ผักสะระแหน่ ถ้ายายปลูกหยังไปยอดผักสะระแหน่มันก็ลามไป ก็เฮ็ดให้ผักยายบ่งาม มื้อนี้ยายบ่ได้ทำงาน ยายก็เลยมาก่นออก มีเวลาแหน่ ก่นออกแล้วก็สิปลูกผักใหม่ ยายว่าสิเอาผักคะน้ามาก้า ปลูก ยายเฮ็ดไป พอได้กินจ้า พอบ่ได้ซื้อเพิ่น อยู่ฝรั่งเศสเนาะจ้าเนาะ คันเฮาบ่ปลูกกิน เฮาก็ซื้อเพิ่น บางทีผักไทยมันก็บ่มีเด้จ้า บางทีผักไทยมันก็หาซื้อกินยากเนาะจ้าเนาะ มันก็บ่ได้มีอยู่ตลอดปี มันก็มีเป็นช่วงเดือนหน้าร้อน ผักก็หลาย บักพริกก็หลาย บักพริกยายก็ซื้อไว้เทื่อละ 30 กิโลจ้า เอาไว้กินเป็นปีเนาะจ้าเนาะ ใส่ช่องแข็งไว้ถ้ากิน ส่วนมากยายบ่ได้ซื้อกินปานใดดอก ยายปลูกกินเอา ลูกหลานผู้ใดผู้เพิ่นอยู่ในเมือง เพิ่นบ่มีดินปลูก ยายก็ปลูกไว้ถ่าเพื่อให้ลูกให้หลานกินนำ เพื่อลูกหลานมาเยี่ยมมายาม ยายก็สิได้แบ่งได้ปันกันกินเนาะจ้าเนาะ อ้าว ยายก็เมื่อยแท้ โอ้ ยายก็เฒ่าแล้วเนาะจ้าเนาะ 51 12 ปีแล้ว ก็เมื่อยแล้ว บ่คือแต่สมัยหนุ่มๆ จ้า สมัยหนุ่มๆ นี่ โอ้ย ส่ำเฮ็ดเวียกนี่ยายบ่เมื่อยดอก เฮ็ดอยู่เบิดมื้อเว็นยายก็เฮ็ดได้ ไปขึ้นเขาตัดหมากองุ่นยายก็ไปได้ บ่เมื่อย แต่นี่ โอ้ย เฮ็ดน้อยๆ นึงก็บ่เมื่อยหลายแท้ เมื่อยอีหลีพี่น้อง ขุดแค่นี้เมื่อย ฟังเสียงก้อนหินโลดพี่น้องเอ้ย คือหลายคักแท้ หลายคักเนาะจ้าเนาะ ก้อนหิน ก้อนหินก็หลาย ยายกลับไปไทย ยายสิซื้อบักจกบ้านเฮามาใส่อยู่ บักจกอยู่นี่คัน แฟนยายก็บ่พาไปซื้อ เบิ่งแล้ว นี่ยายเอาคาดนี่ละก้นเอา บางเที่ยยายก็เอานี่ขุดเอา ใกล้สิขุดแล้วล่ะพี่น้อง ขุดยากอีหลีเด้อพี่น้องเนาะ แก่นก็แก่น ดินก็แน่นคัก ป๊าดโธ่ มันแน่นคักแท้พี่น้องเอ้ย สวนกันน้อยๆ นึงพี่น้อง ปลูกผักสะระแหน่ สวนน้อยๆ ลามไปเบิดสวน ขุดออกเอาผักอันใหม่มาลงเนาะพี่น้องเนาะ ออกไปถิ่มเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ก้อนหินใหญ่ ก้อนหินมีแต่ก้อนใหญ่ๆ โอ้ย ยายพักก่อนพี่น้อง ยายเมื่อยหลายแล้ว หวัดดีจ้า พักจักคราวก่อนจั่งสิมาเฮ็ดต่อ